สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะคะ ในระหว่างคู่ของเรานะคะ จะเป็นแฟนเป็นสามีภรรยานี่ค่ะ ก็คือคู่เนี่ยแหละมีคงมีแฟนเนี่ยเนาะเราสื่อสารกันยังไงนะคะ เป็นเป็นอ่าเป็นประเด็นนะคะที่ครูเอ๋ได้ยินบ่อยๆนะคะ เป็นคำบ่นมากกว่าเนอะที่แบบว่าคนมักจะเข้ามาบ่นว่าเนี่ย เอ่อเวลาเราเห็นเขาแฟนเรานะเวลาเราเห็นเขากับคนอื่นเนี่ยเขาเฮฮามากเลยเขาคุยเก่งมากเลยเขาคุยนู่นคุยนี่คุยนั่นเขาแชร์แบบนู่นแบบนี้แบบนั้นเยอะแยะไปหมดเลย แต่พอกับเราอะทำไมเขาเงียบเงียบทำไมเขาไม่พูดเลยทำไมเขาไม่ไม่มาเล่านู่นเล่านี่ให้เราฟังทำไมเขาไม่เปิดใจกับเราหรอนะคะ เป็นคำถามที่เข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่า เอ้ย หลาย ๆ คนก็คิดว่ามันเป็นที่ตัวเราหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับเราหรือเปล่า หรือเราทำอะไรที่มันผิดพลาดไปทำอะไรให้เขาไม่ชอบทำอะไรเขาไม่พอใจเขาก็เลยไม่อยากเปิดกับเราไม่อยากคุยกับเรานะคะ แล้วมันก็ทำให้เรากังวลใจทำให้เราทุกข์ใจนะคะครูเอ๋ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ นิดนึงว่าเอ้ยบางครั้งแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากตัวเราก็ได้นะคะ หลายหลายคนเลยนะคะ ที่เราเห็นอย่างเงี้ยลักษณะที่แบบว่าเอ้ยอยู่กับคนอื่นเนี่ยอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยเขาเปิดใจเขาคุยเขาสนุกสนานเขาเฮฮาเขาแชร์ตัวเขาเองเยอะแยะมากมาย แต่พออยู่กับเราอ่ะเขาเงียบเขาไม่ค่อยคุยเขาคุยน้อยลงเขาถึงเวลาคุยเนี่ยก็จะไปคุยเรื่องแบบปัญหาปัญหาที่แบบว่าต้องรับการแก้ไขแต่ไม่ได้เป็นเรื่องของการแบบ เรื่องส่วนตัวที่ทำให้เรารู้จักเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะคะ จะบอกว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันมันไม่ใช่ที่เราแต่มันเป็นที่เขานะคะ เป็นที่เขายังไงเนาะ คนบางคนเนี่ยค่ะจะมี conflict อาจจะมีความขัดแย้งในตัวเองบางอย่างนะคะ คนครูเอกเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยอยากมีความสัมพันธ์ใช่ไหมคะบอกว่าอยากใกล้ชิดกับอีกคนนึงแต่ในหลาย ๆ ครั้งเองเนี่ยเราก็อาจจะมีความขัดแย้งในตัวเองว่าเอ้ยการที่เราใกล้ชิดใครสักคนหนึ่งมากไปหรือเปล่าเนี่ยมันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองทำให้เราสูญเสียอิสระในสิ่งที่เราเคยมีเคยทำหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเกิดเป็นความขัดแย้งในตัวของตัวเราเองแล้วเนี่ยบางครั้งมันก็เหมือนว่าเฮ้ยบางโมเมนต์เราอยากใกล้นะเราอยากพูดเราอยากแชร์เราอยากแบ่งปันแต่เฮ้ยเราดึงตัวเองกลับมาดีกว่า ให้มากไปบอกเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะสูญเสียตัวเราเองเดี๋ยวเขาจะทำให้เราเหมือนไม่มีอิสระเรารู้สึกว่าเราเสียอิสระตรงนี้ไปนะคะ อันนี้ค่ะครูเอ๋ว่าเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นเป็นลักษณะของคนคนนั้นที่ครูเอ๋บอกว่าเป็นอาจจะเป็นความขัดแย้งในตัวเองนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้นะคะทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ยมันยังไม่อยากพูดเยอะเอาพูดทีละนิดทีละหน่อยก็พอนะคะ แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าการพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ยมันมาจากการที่เราต้องสื่อสารกันเนาะทีนี้เนี่ยค่ะครูเอกก็เลยอยากจะบอกว่าทำยังไงเราถึงจะอาจะชวนให้เขาพูดมากขึ้น ชวนให้เขาแบ่งปันกับเรามากขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกใช่ไหมคะการแบ่งปันเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันลึกซึ้งได้มากขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะมี สอง ข้อด้วยกันมานำเสนอนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เวลาเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะเขาเรียกว่าไงนะ don't take it personally อะค่ะ ก็คือ อย่าคิดว่ามันเป็นเราคนเดียว อย่าคิดว่าเป็นเพราะเราว่าเอ้ยเราทำเราไม่ดีเราอย่างงู้นเราทำให้เขาไม่พอใจเขาถึงไม่พูดนะคะ อย่างที่คุณเอพูดไปเมื่อกี้อะบางครั้งอะมันเป็นประเด็นของเขาด้วยนะคะเขามีความขัดแย้งในตัวเองเขากำลังอาจจะแบบว่า เนี่ยพยายามหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่พยายามหา balance ให้กับตัวเองอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาพูดน้อยหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้แชร์กับเรามากเท่ากับแชร์กับเพื่อนหรือว่าเรื่องราวที่เขาแชร์กับเรากับเพื่อนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะก็พยายามถอยออกมานิดนึงนะคะอย่ารีบ assume หรือว่าเหมือนสรุปเลยว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องของเรา มันเป็นสิ่งที่เราทำมันเป็นอะไรที่เขาอาจจะไม่พอใจเกี่ยวกับตัวเรานะคะอันนั้นอย่างแรกเลยนะคะเรื่องของการทัศนคติแล้วก็เหมือนกับว่าถอยออกมานิดนึงนะคะแล้วก็มองว่าเอ้ยมันอาจจะมี factor อื่นด้วยมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะคะอ่ะแล้วอย่างที่สองนะคะที่ครูเอ๋อยากจะแนะนำนะคะอันนี้เลยวิธีการเลยนะคะเขาบอกว่าแล้วทำยังไงล่ะถึงจะให้เขาคุยกับเรามากขึ้นนะคะ เราชวนเขาคุยเรื่องที่เป็นเรื่องจะเรียกไงคะอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนนะคะแบ่งปันจากเรื่องเล็กๆเอ้ยวันนี้ชีวิตวันนี้เธอเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปทำงานเป็นยังไงบ้างมีอย่างวุ้นอย่างนี้วันนี้กินข้าวกับอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเนาะเป็นเรื่องเล็กๆเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอเริ่มจากเรื่องเล็กไปแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะเปิดใจในระหว่างที่คุยไปเรื่อยนี่ค่ะก็จะเปิดใจอาจจะคุยเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นคุยเรื่องที่มันแบบว่าเป็นเรื่องที่เป็นส่วนตัวนะคะเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่ามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะแต่อยากให้เราเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนค่ะอันนี้หมายถึงคนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออเขาไม่เปิดใจเขายังเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยคุยกับเราเหมือนอย่างที่เขาคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยการคุยกับเพื่อนอ่ะมันไม่มีความคาดหวังใช่ไหมคะมันแบบว่าเอ้ยคุยได้เต็มที่มันไม่เหมือนเราเราไม่ได้กลัวว่าเราจะเสียอิสรภาพเราจะเสียความเป็นตัวของตัวเองกับเพื่อนแต่ว่าเวลามันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงโรแมนติกแล้วเนี่ยมันมีความแบบบางคนนะคะมันจะมีความคิดแบบนี้อยู่นะก็อาจจะให้เขาแบบห่างๆดูห่างเหินบ้างในบางครั้งดูอยากใกล้ชิดบ้างในบางครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเริ่มเนี่ยก็อยากจะเริ่มจากสิ่งที่มันรอบๆตัวนี่แหละค่ะแล้วก็ค่อยๆบิวไปนะคะเขาอาจจะแชร์ความอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวเขาเองเนี่ยได้มากขึ้นไม่สมควรที่จะมุ่งไปที่สิ่งใหญ่ๆเลยซะทีเดียวนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณเอ๋ก็มีทิปสองข้อนี้มาฝากนะคะในการที่จะชวนแฟนของเรานะคะหรือคู่รักหรือคนรักของเราเนี่ยให้แบ่งปันเรื่องราวของเขาเนี่ยให้กับเราให้มากขึ้นนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ